โอ้โหเปิดมากินเอาไปสอง
Defeat.
เอาละตอนนี้เอาจริงแล้วกดแรงมาด้วย จริงจังนะรอบนี้ ดูนี่เจอตัวอะไร ดูเหมือนจะเจอคาซิงนะรอบนี้ถือว่า first strike มาด้วย ตัวเดียวกันเลยนี่ เจอมอร์กาน่าตัวเคาน์เตอร์เลยนี่หว่า จะสามนาทีแล้วตอนนี้ก็ต้องรีบฟาร์ม blue นะเพราะเลนบนตอนนี้ดันลึกมากเลย เหมือนจะมีป่าไป gank นะ เลนบน พูดถึงก็ไปเลยโอ้โห เคสเคสตัวเคาน์เตอร์เลยโอ้โหมา โอ้โหพี่เคสขี่ไก่พี่เคสขี่ไก่ตีแตกเลยว่ะ ไม่ต้องถึงมือป่ารอดไป เรา บางทีลงแรงก็แบบปวดหัวแบบเจอทีมดีบ้างไม่ดีบ้าง เกมแบบสมดุลไงจัดให้เลย win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดให้มันเลย เกมแบบสมดุล เอาไปเลยครับน้อง win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน rank ปวดหัวมากเลย ตอนนี้ผมก็มาดักป่าเพื่อรอเคสกำลังเข้าอยู่นะ เคสกำลังมาละใน minimap มาละ ดูมันดูมัน มาแล้วเอ้ยเอ้ยตัวนี้มาไงอ่ะอือมันรับเชิญนะคนเนี้ย มาก่อนเลยทีก็เจอเหตุสุดวิสัยไอ้นี่ ไอ้นี่มันยังไง ตามแผนที่วางไว้ เอาเฮ้ยเข้าไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยเป็นตะโคนตีเพื่อน เฮ้ย ไม่เอาไม่ไม่เอาได้ไหมโอ้ยหลบหลบจุกจุก ไม่เช็ดอย่าเลยอย่าเลย โอเคเฮ้ยอืมเพนทาเคิลอีลาอี อีลาอีมตัวที่เคาน์เตอร์ตัว top lane ได้เกือบทุกตัวนะแต่มันไม่เคาน์เตอร์ตัวตีไกลบอกไว้ เผื่อมีใครไม่รู้ นะ warp กลับบ้านกัน ตอนนี้ก็ต้องรีบนะ warp กลับบ้านเอาของกัน อีลาอีมาไงเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จบมันไม่จบใช่ไหม ผมแค่ขมอดูดศพไม่กลัวหรอก มานี่ จุก แฟดแฟดแฟดจุกเนี่ยโอ้โหแฟดจุกไอ้น้องเสียแฟดเด็ก เรียบร้อยออกมาใหม่เลย อันนี้กลับบ้านของจริงละ เฮ้ยเอาของ อันนี้ของ รับ fiddlesticks นะ stopwatch นี่ของดีแล้วก็ Dark Seal แล้วก็วอร์ดเท่าที่จำเป็น ไม่แต่เฮ้ยแต่ของนี้ก็ได้มัน มันจำเป็นต้องออกวอร์ดวะ มันเปลืองอะ ตังไม่พอออกวอร์ดคือวอร์ดจำเป็นกว่าพวกสมุดหนังสือนะต้องออกวอร์ดไว้นี่วอร์ดสองอันคุ้มค่า เล่นป่านี่วอร์ดสำคัญมากนะแบบ ถ้าเรารู้ว่าศัตรูอยู่ไหนเราก็จะแบบคุมเกมได้ ป่าจะเป็นต้องคุมเล่นคุมเกมเล่นบนทำอะไร เฮ้ยน้องไอ้เพิ่งเดือด เฮ้ยเพิ่งไปเมื่อกี้เอง รอก่อนได้เปล่า โอ้โห เล่นบนเดือดจริง ตอนนี้ก็ต้องมาสมังกรกันนะเฮ้ย มาสหาดี วัดดีเอ้ยเอ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยอย่าดูดิ เอาเรื่องเฮ้ยเฮลเฮลมี พี่เทล ดูจบโอ้โห คำนวณ damage ผลิตพลาดกด stopwatch ไม่ทันแล้วกูจะออกมาทำไม ไม่เข้าใจตัวเอง ไปตลาด ฝากเก็บตังค์ด้วย ถ่ายตังค์กันมา เอาของโอเคได้สมุดละเมื่อกี้ไม่ได้อันนี้ได้ละ ของชิ้นแรกจะขึ้นเป็น ซอนย่า ของดีไอเทมลับในกลาง ไอ้น้องโอ้โหสุดยอดถ่ายตังค์ได้ดีมาก เป็นไปตามแผน อ้าว โอเคเราจะกลับไปฟาร์มกันนะเพื่อเอามังกร เดี๋ยวสักพักก็น่าจะเปิดมังกรกันแล้วล่ะ โอเคตอนนี้ก็ฟาร์มได้เสร็จละดูมังกรนี่มันอยู่ป่าวะ ปักวอร์ดนี่วอร์ดได้ใช้ละ อ้าวไอ้น้องคาซิกเปิดมังกรอย่างนี้อืม เป็นไปตามแผนที่ได้คาดการไว้ ก็คือ คาซิกตอนนี้ก็คือยืนมึนแล้วตอนนี้ เปิดมังกรไม่มีเพื่อนมาช่วยโอเคตอนนี้เราก็ได้มังกรฟรีนะ แต่แต่ไม่มีสมัยตอนนี้เริ่มแปลกๆละ อย่าเลยอย่านะอย่านะ อย่านะวัดเสียวอยู่วัดเสียวอยู่ นี่โอ้ยเรียบร้อยมังกรฟรี ไปต่อเลยไมทูริม ไมทูริม let's go โอเคกลับกันแล้วกลับดีกว่า นะตายไม่คุ้มได้มังกรละ อ๋อมาตาหาอ๋อเหมือนจะมาดักนะไอ้นี่มึนนะเนี่ยไอ้นี่มึนนะคือออกมึนๆนะ อ้าวเรียบร้อยอย่างนี้ อย่างนี้ เฮ้ยมานี่ก่อน ผู้ชายตู้อ่ะโอ้ไม่ได้วะ นี่ข้อดีของ fiddlesticks มาตาหาปล่อยมาแล้วก็ดูดเขาให้ ยิ่งดูดเยอะแล้วเลือดเราจะเพิ่มขึ้นเยอะดูด เข้าให้ ช่วยเพื่อนก่อนมาทีมคลาสสิกมามานี่ คลาสสิกดูจริงล่ะ เฮ้ยไฟทำไมอะได้ตีละ ได้ตีละ มาทีบุเฮ้ยมันดึงโอ้โหมันดึงติดแมงสาบทะเลเฮ้ยอันติมาติเฮ้ยอันนี้มาไงอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยวิ่งดิ วิ่งเอวิ่ง โอเค ไม่รอดมันมาไงวะ ของชิ้นแรกต้องขึ้นเป็นซอนย่านะ เฮ้ยแต่ตอนนี้มีการซื้อรองเท้าพอดีโอเคได้เอารองเท้าก่อนนะเพราะรองเท้าต้องวิ่งเอาไปปั๊มตังก่อน ซอนย่าเอาไว้ขึ้นชิ้นแรกนั่นแหละถูกแล้วแต่ตอนนี้ต้องเอารองเท้าก่อนรองเท้าจำเป็นจะเป็นกว่า ในป่านี่รองเท้าจำเป็นมาก โอ้แต่เลล่างนี่น่าไปว่ะ รอแป๊บหนึ่งได้ไหม ป่ากำลังไป ดูเหมือนเลล่างเขาจะวาร์ปกลับบ้านนะน่าจะไปไม่ทันละ เล่นป่าก็ไม่ต้องรีบนะก็ค่อยฟาร์มไปก่อนตอนนี้ก็เก็บของเก็บเวล เพราะเวลป่านี้ขึ้นค่อนข้างช้ากว่าเลนอื่นนะ ถ้าป่า gank พลาดนี่เวลก็คือไม่ขึ้นเลยก็คืออย่า gank เลยดีกว่าฟาร์ม ฟาร์มนะครับ นี่ถึงกลางนะไปรอแป๊บหนึ่งเลนกลาง ล่างไม่ได้เอากลางดีกว่า น่าหวานเจี๊ยบ มาแล้ว
I don't think you have any idea
แฟต เฮ้ย
how fast I really am.
มานี่ ดู
Fast as fuck, boy.
โอเค That's how it goes baby เล่นป่านี่พยายามเอาลิฟต์ด้วยนะอย่าเลยลืมเอาลิฟต์เลยของดีเลยเนี่ย เอาไว้ดันเลน ถ้าปล่อยดีๆนี่เผลอเผลอนี่มีชนะเลยนะ แบบไม่มีใครกันนะลิฟต์ดันที บ้านอ่ะบ้านแตก บ้านแตกแล้วไม่มีอะไรให้กันมันก็ต้องรีบฟาร์มมัน ป่าสำคัญมากเลย ต้องฟาร์มเร็ว แกงไวแล้วคมด้วย ไม่ได้กู้เลยนี่ต้อง ขยันฟาร์มไปก่อน ตอนนี้ก็ได้ของชิ้นแรกละ อืม ตัวทองคำ พอรีบเสร็จก็เอามังกรต่อนะเหมือนคลาสสิกพยายามจะเดินเข้าแต่เข้าไม่ได้เพราะคลาสสิกตอนนี้แพ้เลยละ มอร์กาน่ามอร์กาน่าเปรี้ยว ได้ข่าวตัวเคาน์เตอร์ เองมาเคาน์เตอร์อะไร มีของเคาน์เตอร์เหมือนกันมอร์กาน่านี่โอ้โหเขาเรียกว่าตัวทองคำไอ้น้อง โอ้ยเจอพี่ตัวทองคำอันติ
What the dog doing?
เอาเฮ้ยแปลกๆแล้ว เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มาซาฮามานี่ไอ้น้อง ดุด อืม หวานเจี๊ยบเจลินมาเจอเอาเพลย์ในแค่นี้เอาเพลย์ได้นะบอกเลยพี่ ไอ้มึงเก็บเหรอมึงเก็บทีมเหรอมึงเก็บทีมเหรอ ดูดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเคลียร์ละ อุ้ยโอ้โห ลำบาก ลำบากทีม เฮ้ย แปลกๆแล้ว ตีเคลินใหญ่ตีกันใหญ่ อยู่ๆ ก็รวย ดีเลย มาช่วยกันแล้ว มาเฮ้ยมองหน้าล็อกเฮ้ยมันโดนได้ไงอ่ะ ไอ้น้องเคสมา อืมแล้วก็แบบนี้ แทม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 มาแล้วเคสมาแล้วอืมมันรุดก็มา ไปเลย let's go ดู เฮ้ easy the easy the easy team fight นี่โดนเวทป่าเรียบร้อยโดนเวทป่าเลยเฮ้ย เลดเลดเจ้าเป็นของข้า เลดเจ้าเป็นของข้าเรียบร้อยเสร็จกูละ เฮ้ย ขึ้นมาดิ มาดิไม่จบว่ะนั่นแน่ไม่จบสักทีภาษาไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่เขาโดนหน่อยอุ้ย มันแรงมันแรงกับเรื่องนี้ก่อนนี้ก่อน วิชาหายตู้อ่ะ โอเคตอนนี้ก็มาตีริฟฟรีนะ อืม อาซิก็มาไม่ได้เหมือนเดิมมาให้ อ่า ทีมเวิร์ก บอกแล้ว ทีมเวิร์ก สุดยอด แล้วไม่รีรอปล่อยลิฟ มาดันจบไปดีกว่า ดุดมองหน้าอีกแล้ว ชอบสกัดดาวรุ่งจริงๆมาดิ ลิฟเอ้ยห่วงลิฟมากห่วงลิฟมากทีมมาทูริมมาตีลิฟไปแล้วช้าช้าลองหนหายตัวดูด เออเรียบร้อยเนี่ยเป็นสติกไม่รอด รีบหายไปไหน รีบไปเร็วยังอะ <laughs> รีบไปเร็วยัง โอเคตอนนี้ก็มังกรฟรี เล่นป่าก็พยายามโซนหุ้มไว้ให้ทั่วๆตอนนี้ก็เล่นง่ายมาก ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ซอยมังกรเลยซอยมังกรยับยับ โอเคตอนนี้ก็ได้มังกรละ มาดูมีใครมาหรือเปล่าแถวๆนี้ ไม่มี ไม่มีนี่หว่า โอเคตอนนี้ก็วับกลับบ้านดีกว่า โอเคกลับมาออกเฮทิกล็อกเก็ตเบล ของดีเลยเนี่ย ของของไม่พอโอเคตอนนี้ก็ไปออเลนกลางเตรียมทีมไฟ เอา คาซิกเฮ้ยมอกนาเริ่มแหลมแปลกๆนะมอกนา ดูดเรียบร้อย เฮ้ยสุดละได้แล้ว ขอคิวบ้างได้ไหม อยากได้คิวอะ ทีมไฟเลนกลางว่าไง ขอเดือดเลย เดือดเลย วางมุมแบบนี้มุมแบบนี้โอ้เรียบร้อยเคลียร์ไปสองคน เก็บเก็บเรียบ <laughs> วิชาตัวทอง โอ้โห ไวรัส แม่งเอาไวรัสมาให้กูด้วย ไม่เอ๋ย มาเออมันฝัดมาหากูด้วยนะอือหือปวดหัวเลย ขึ้นลาบาดอนเลย แทงกันไม่มี เอาให้แรงแรงให้แรงแบบวัวตายควายลม ตอนนี้ก็รอโซนมังกรตัวสุดท้าย อีกเอ่อยี่สิบสิบเอ็ดวิ กำลังจะมา โซนไม่รอตอนเล่นป่าแล้วโซนดีเยอะเลย มังกรมันหอนแล้วเอ้ยเอ้ยมังกรคำราม ติมก่อน มาเปิดกันนะทีม ทีมเห็นเลยไหม ทีมไฟ ไอ้ทีมหมวกกันหน้า ให้ตายทีมมังกรก็ได้ปะตีเลย เล่นป่าก็พยายามโซนเฮ้ยเฮ้ยแปลกแปลกแปลกมันจะเริ่มโยน มานี่แคลินไอ้นี่หมอนี่เกิดเรียบร้อยอืมหม่อมกู วิชาตัวทอง วิชาตัวทองไม่มีใครสามารถสู้วิชาทองได้ โอ้มาดิมาดิโอ้ นี่ไงห้าวหิวมังกรสุดท้ายไง โอ้ ไม่เอาไม่กันบ้านอย่ามาเปิดมังกร นี่ไง jungle diff คาซิกดิฟ โอเคเป็นมังกรเลยจังหวะนี้ ตอนนี้ก็พยายามดักป่านะ ใครมาก็โจมตีต้องสายฟ้าแลบนี่มาคนเดียวทำไม ดู เอาอะไรบอกกันหน้าตัวนี้ไหนก็ตายไปหลายเรียบร้อยหลายตัวมาก ตอนนี้ชักเกอร์เวทเลนยังย่อยยับ ป่าก็จะสู้ไม่ไหวแล้วตอนนี้ ป่าไม่ได้ฟาร์มเดทนะคลาสสิกอะ คลาสสิกก็เริ่มหัวร้อนตอนนี้ อืม โดนเวทป่าตลอด ตอนนี้เปิดบาลอนครับ รอจบเกม แบบสวยงาม ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตีบาลอนอย่างรวดเร็ว วิเราอีกมาทำไมอะ เองมาทำไมโอ้โหแฟตแฟตทำไมอะ วิชาคนกลางป่าเออคาซิกไปไหนดูดเฮ้ย แฟตโอ้เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เกมนี้คือป่าเดินเกมดีมากเอ้ย กลางกลางอะไรอะ เฮ้ยมาสหาเฮ้ย เฮ้ยแบบว่า เฮ้ยมาสหาเฮ้ย โอ้ตอนนี้ช่วยเคดันดีกว่านะ ปล่อยเพื่อนทีมกันไป โอเคไปละเพื่อนไปละ ทีมไหวทีม เชื่อใจทีมตอนเล่นก็พยายามไว้ใจทีมด้วย เราต้องทำหน้าที่ดันนะครับจังหวะนี้ เพราะเกมชนะด้วยทีมเวิร์ก ไม่สามารถชนะด้วยตัวคนเดียว จริงๆก็ทำได้แต่จะทำไม่เหนื่อย มันเหนื่อยนะครับจังหวะนี้ ทีมฝั่งนู้นก็ตอนจะเกิดแล้วก็ถอยไปดันเลนอื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมอร์กาน่าอีกแล้ว มานี่หน่อยมานี่หน่อยมอร์กาน่า ขอระบายความหิวหน่อยไปแล้วใช้ตู้ ทำอะไรไม่ได้นะทีมนู้นทีมนู้นเริ่มหัวร้อนแล้วมันฆ่าฆ่าปากทีมนู้นไม่ได้เลย มันฆ่าปากทีมนู้นไม่ได้เลย ฆ่า fiddlesticks ไม่ได้เลยเวทปลาก่อนตอนนี้ จะจบแล้ว จบแล้วจริง ถ้าไม่มีใครโยนจากนี้ไปแล้วชนะแบบสวยๆตามเลยทีม ไม่คลิปมันไม่กัน เอาอะไรวะเนี่ย นั่นแน่ ต้องมาแล้วจังหวะนี้ แทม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 ไม่มาไม่มานี่มีเราอีก เปรี้ยวเจอ fiddlesticks ก็อต late game ทีมเริ่มมาหามาทาโยนแล้วนะ โยนแล้วหนึ่งนะ เอาอันนั้นออกแนวโยนแล้วนะ อันนี้คลาสสิกขอเฟียหน่อย เฮ้ย ไม่อยากบวกอ่ะ อยากบวกอ่ะ ดูดเออซึบ ซึบเฮ้ยมอร์กาน่าวิชาเคาน์เตอร์โอ้โหเจอตัวทองคำไปมอร์กาน่าบอกเลยไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดก กูเรียนมาเยอะ จีจีครับจังหวะนี้